โอเคนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะวันนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับ ก็คือเว็บ royx.net นะผมก็คือ RoyX Shop นั่นแหละครับผมนะ ก็คือร้านที่ขายคีย์ Synapse X แล้วก็ขายสคริปต์อื่นๆอีกมากมายนะผมมีหลายอย่างมากเลยนะผมก็อย่างแรกที่น่าจะขายดีที่สุดเลยนะผมน่าจะเป็นคีย์ Synapse X มือหนึ่งนะผมนะใช้งานง่ายไม่ต้อง get key มี support เกือบทุกสคริปต์นะผมราคาถูกกว่ากดเองปลอดภัย100%ไม่โกงแน่นอนนะผมนะแถมมี Auto Attack Auto Run ด้วยนะผมนะใครมีปัญหาเกี่ยวกับพวกใช้การใน L แล้วมันชอบไม่รันสคริปต์ให้เวลาเรา hop เซิร์ฟเวอร์นะผม Synapse X ก็จะไม่มีแบบนั้นเลยนะผมนะอันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม Synapse X มือหนึ่งนะผม มีโอกาสได้แล้วก็โอกาสเกลือนะผมนะใครโชคดีก็ได้ไปนะผมนะครั้งละ 5 บาทนะผมนะตอนนี้สต็อกยังไม่มีนะผมแต่ในอนาคตจะมีแน่นอนนะผมนะ ต่อไปก็จะเป็น C Hub นะผมนะ สคริปต์ เกมแกนพีชนะผมแล้วก็มีอีกหลายเพลงหลายเกมเลยนะผมนะ มี Blox Fruits มี King Legacy Anime Fighter มี Beast Bomb มี นี่เกมเลยนะ Your Bizarre Adventure นะผม YBA เกม JoJo นั่นแหละต่อไปก็จะเป็นสคริปต์ Uro Hub ก็หลักๆก็จะเป็นเกมแกนพีชแล้วก็อื่นๆก็จะเป็นเกม All Star Anime Fighter Arsenal Rogue Lineage World Zero The Wild West นะผมราคาก็จะเขียนไว้ข้างล่างตรงนี้นะผม350 บาทตรงนี้ก็จะราคา350 บาทเหมือนกันนะผม ต่อไปก็ Quality Hub นะผมนะสคริปต์สำหรับทำไก่ตามแบบธรรมดา Blox Fruits นะผมสคริปต์ก็พอใช้ได้นะผมก็ สามารถสอบถามอะไรได้ใน community นะผมนะก็ถือว่าพอได้นะสคริปต์ตัวนี้นะก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดี เท่าไหร่ก็คือพอดีพอดีนั่นแหละนะทุกคนโอเคก็เราไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่ผมโอแคทก็วันนี้ผมจะมารีวิวสคริปต์ Ren Hub นะผมนะก็ นี่ก็จะเป็นสคริปต์ตัวปกตินะผมก็เหมือนที่ผมเคยรีวิวไปเลยนะครับก็ที่จริงวันนี้จะมา รีวิวแบบ ตัวธรรมดากับตัวไก่ตันแล้วก็ฟังก์ชันใหม่นะก็คือ aimbot นะผมนะ ก็ผมจะรีวิวแบบเร็วๆเลยกันนะไอ้พวกตัวธรรมดากับไก่ตันก็คือเพราะว่าเคยทำไปแล้วนะทุกคนนะ โอเคก็ที่มันมีมาใหม่นะทุกคนก็คือปรับให้ฟาร์มเร็วขึ้นนะทุกคนนะ ก็คือนี่นะผม very fast tween นะผมนะNot recommend for ไก่ตันคืออะไรก็คือ ไม่แนะนำสำหรับไก่ตันผมก็ไม่รู้ทำไมนะเดี๋ยวลองเปิดดู มันจะวาร์ปเร็วขึ้นนะทุกคนนะประมาณนั้นนะทุกคน มันจะวาร์ปเร็วขึ้นนะทุกคน เห็นไหมมันจะวาร์ปเร็วขึ้นประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยทุกคนมันจะวาร์ปเร็วขึ้นนะ ก็เร็วขึ้นนะทุกคนเร็วเร็วมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะโดนแบนไหมผมไม่น่าว่าไม่น่าโดนนะทุกคนนะถ้าโดนเขาไม่น่าทำมาไว้หรอกนะทุกคนนะไม่น่าโดนนะทุกคนน่าจะแบบเร็วขึ้นจริงๆนะทุกคนเห็นไหม ผมก็ว่าเร็วเร็วขึ้นนะ มันวาร์ปแบบปุ๊บปั๊บเลยอะเกือบจะเป็นวาร์ป 100% นะแต่ก็ ยังมีแบบ tween นิดหน่อยนะผมก็คือมันเร็วขึ้นนั่นแหละนะทุกคนโอเคก็ ปิดเลยแล้วกันนะ ไปดูอย่างอื่นต่อเลยแล้วกันนะทุกคน นี่ก็จะเป็นพวก auto ทำหมัดต่างๆนะผมนะ เห็นปะ ประมาณนี้นะทุกคน อย่างอื่นก็เหมือนที่เคยรีวิวไปเลยนะครับผมนะ มีใหม่ก็แค่ไอ Very Fast Tween แล้วก็น่าจะปรับให้ Fast Attack เร็วขึ้นด้วยนะทุกคนนะ เออฟาร์มเร็วขึ้น โอเคประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูตัวไก่ตันกันเลยนะผมนะ โอเคนะครับ ก็มาต่อกันที่โหมดไก่ตันนะผมนะ ก็โหมดทำไก่ตันโดยเฉพาะนะทุกคนนะ ก็ นี่นะผมทุกคนเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็ฟังก์ชันก็เหมือนเดิมนะผมนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิด auto farm ให้ดูแล้วกัน วันนี้นะ ก็ เปิดปรับให้ฟาร์มเร็วขึ้นนะ แล้วก็ fast attack มันตีเร็วขึ้นด้วยเห็นไหมทุกคน นี่ทุกคนนะ มอนตายโคตรเร็วนะทุกคนนะค่ายนี้นะ มอนตายโคตรเร็วนะทุกคน โอเคไหนลองเปิด Blink Food ดู ไม่มีอะไรนะทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่คนอยากได้กันสคริปต์ PVP ล็อกเป้า aimbot นะทุกคนนะ เออ aimbot ของจริงอ่ะทุกคน แป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูนะ ก็เห็นไหมอันนี้ไหมแต่ตรง3ขีดนะทุกคนกดเข้าไป Secret PVP เห็นไหม aimbot skill and gun FOV fully นี่เห็นปะ ก็คือ aimbot นะผมนะ show FOV เห็นปะ จะเป็นวงๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมปรับให้เต็มแม่งเลยแล้วกันนะทุกคน เออ คืออะไร คือเนี่ยมันจะล็อกเป้า น่าจะล็อกเป้าอยู่ในรัศมีไอวงกลมนี้นะทุกคนนะ ไม่แน่เหมือนกัน ลองดูนะ เดี๋ยวผมจะ ลองเปิดดู ทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวดูนะ เวลาผมยิงอ่ะ แม้สมมุติว่ายิงคาบูชะเห็นปะ เนี่ยผมจะไม่เล็งที่ตัวนะเล็งแถวแถวเนี้ย ให้มันอยู่ในระยะของวงนะครับผมทุกคน ให้มันอยู่ในระยะของวงนะ ให้มันอยู่ในระยะแบบที่อยู่ในวงนะเดี๋ยวผมจะยิง เห็นปะเนี่ยเห็นปะว่ามันจะโดนนะครับผมนะ มันอาจจะมีแบบพลาดบ้างนะผมเห็นปะมันจะไม่โดนอย่างนี้นะ แต่มันก็โดนนะทุกคนเห็นปะ นี่นะผม ประมาณนี้นะทุกคนก็ aimbot นะ แบบเนียนๆเลยนะทุกคนนะอันเดี๋ยวลองเอา skill ผลดูนะทุกคนนะลอง skill ผลดู เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวต้อง skill ที่มันยังไงอะ ที่มันยิงเป็นทีละนัดอะทุกคนแป๊บนึงนะ เออ skill นี้ดิ นี้ก็ไม่ได้ดิ ลอง skill ไหนดี โหไอ้ที่มันมาตีอีก skill นี้ก็ได้ นี่มันก็ล็อกให้อยู่ นะทุกคนนะ ต้องใช้ skill แบบที่มันแบบหนึ่งนัดไอลองไอ Flying Bird นี่แล้วกันอ่ะ นี่เห็นปะมันล็อกเลยเห็นปะ Intent Win อะไรผมจะเล็งไปตรงนี้ เห็นไหม มันจะยิงไปตรง ที่คนเลยอะทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งแล้วกันเดี๋ยวหาว่าโม้นะทุกคน เห็นไหมมันก็เล็งไปที่คนเลยนะทุกคนอะ ถ้ามันอยู่ในวงนะครับผมนะยังไงมันก็โดนนะทุกคนนะ เดี๋ยวดูเมาส์ผมอยู่นี่นะดูนะ เห็นปะ เนี่ยอยู่ในวงยังไงมันก็โดนนะผมนะยังไงก็โดนนะ แต่ถ้ามันมีคนอื่นอยู่ใกล้ๆผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะล็อกใครเดี๋ยวลองดูแล้วกันดูมันจะล็อกใคร ก็น่าจะล็อกคนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะทุกคนนะ น่าจะล็อกคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือแบบล็อกเป้าเอาไปใช้ test ของ test clan ก็ได้นะเนียนๆนะทุกคนนะเอาไปใช้ test clan นะทุกคน เดี๋ยวลองมาแล้วกันนะเห็นไหมคนนี้ไหมเดี๋ยวจะเล็งอยู่ตรงนี้แล้วกันตรงนี้กด intent win เห็นปะ เห็นไหมมันก็เล็งไปตรงคนเลยนะทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวลอง skill superhuman ดู เห็นไหมมันก็จะลงมาเห็นปะ ถึงเราจะเล็งไปที่อื่นมันก็ไปหานะทุกคนเห็นปะเดี๋ยวผมจะเล็งไปตรงนี้ skill Z superhuman เนี่ยแต่ตัวผมมัน bug นะมันไม่รู้เหมือนกันทำไมมันลอยอย่างนี้ เดี๋ยวจะลองใช้คาบูชาดูนะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเห็นไหมมันอยู่ในวงใช่ไหมเดี๋ยวผมเล็งตรงนี้แล้วกันนะ กด skill X ไปเห็นปะมันก็จะขึ้นไปตรงนู้นเลยเห็นไหม skill อ่ะ มันแบบล็อกให้เลยทุกคนเห็นปะ นี่ประมาณนี้นะทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้หน่อยครับผมนะก็คือแบบล็อกเป้าโคตรโกงโคตรโหดนะผมนะเอาใช้ test clan ได้เลย ผ่านชัวร์แน่นอนเพราะว่าแม่งล็อกเป้านะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมด้วยก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย